บ้านทางผ่านผี เช็คด่วน บ้านของคุณมีลักษณะเหล่านี้หรือไม่ บ้านทางผีผ่าน ตามความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าเป็นสถานที่อัปมงคล เพราะโดยปกติแล้ว บ้านควรเป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับคนอยู่ แต่หากบ้านเป็นทางเดินผ่านของวิญญาณ ก็จะทำให้บ้านสูญเสียความสมดุล ทำให้คนที่อยู่ในบ้านไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ เจ็บป่วยง่าย วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีเช็คว่า บ้านของคุณมีลักษณะของบ้านผีผ่านหรือไม่ ลักษณะของบ้านผีผ่าน หนึ่ง ทำเลของบ้าน ในความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น ทำเลของบ้าน ถือเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆ พอที่ตั้งจะเป็นจุดกำหนดพลังงาน ความสมดุลของทิศทางต่างๆ หากเลือกทิศและที่ตั้งดี ก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่ง ดังนั้น ชาวจีนโบราณจะไม่นิยมเลือกการสร้างบ้านที่ใกล้กับทางสามแพร่ง วัด ศาลเจ้า โรงพยาบาล และสุสาน เพราะเชื่อว่าสถานที่เหล่านี้เป็นจุดรวมของพลังงานที่ไม่ดี ทำให้นิยมสร้างบ้านห่างๆ หรือแม้แต่หน้าต่างหรือประตู เปิดออกไปแล้ว มองเห็นสถานที่เหล่านี้ก็ห้ามเช่นกัน ซึ่งในยุคปัจจุบัน การเลือกทำเลบ้านก็อาจจะยากหน่อย เนื่องจากต้องขึ้นอยู่กับบ้าน หรือคอนโดนั้นๆว่าตั้งอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะคอนโดที่สถานที่ตั้งอาจจะห่างแล้ว แต่ว่าอยู่สูงทำให้สามารถมองเห็นได้ วิธีแก้ หากเป็นกำแพงที่ก่ออิฐปิดได้ ก็แนะนำให้ปิดไปเลย แต่ถ้าหากทำไม่ได้ สามารถลดพลังงานลบที่ปะทะเข้ามาได้ โดยการปลูกต้นไม้ หรือวางกระถางต้นไม้ดอกไม้ มาบังบริเวณนั้นๆไว้ ลดการเปิดปิดประตูหน้าต่างในบริเวณนั้นๆ หากติดกับทางสามแพร่ง ก็ควรนำกระจกไปติดไว้ เพื่อสะท้อนพลังงานออกไป สอง บ้านในมุมอับ มุมทึบ ความมืดทึบ ถือเป็นจุดรวมของพลังงานที่ไม่ดี ดังนั้นไม่ควรปล่อยให้บ้านมืดทึบ และอับแสง ควรติดหลอดไฟเพิ่มความสว่างให้บ้าน นอกจากนี้ ควรที่จะให้ความสำคัญรอบๆบ้าน ไม่ควรทิ้งขยะ หรือของผุๆพังๆไว้ในบ้าน อะไรที่ไม่ใช้ก็โยนทิ้งไป เพราะของที่เสียและพัง ไม่มีคนใช้นั้น คือเป็นพลังงานลบ ยิ่งในบ้านมีเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาในบ้าน สาม ต้นไม้เรียกผี การปลูกต้นไม้ในบ้าน ข้อดีก็คือ ช่วยให้บ้านร่มรื่น มีร่มเงาของต้นไม้ ช่วยลดความร้อนของแดด แต่ก็ไม่ใช่ว่า ต้นไม้ทุกชนิดจะสามารถปลูกในบ้านได้ โดยเฉพาะต้นตะเคียน ต้นไทร ต้นกล้วยตานี ต้นโพ เนื่องจากความเชื่อแล้ว ต้นไม้เหล่านี้มักจะเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ ดังนั้นไม่ควรนำเข้ามาปลูกในบริเวณบ้านครับ สี่ ประตูตรงกัน ตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ประตูบ้านไม่ควรจะตั้งในทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ และตะวันตกเฉียงใต้ และไม่ควรตั้งประตูให้ตรงกัน สองถึงสาม ประตู เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกวิญญาณให้เดินผ่านเข้ามา ทำให้บ้านของเรานั้นกลายเป็นทางเดินของผีผ่าน อีกในหนึ่งก็คือจะทำให้เกิดโชคการเงินติดขัด ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือ ควรนำไข่จำนวนแปดใบ หรือหินที่ขาว กลมโต เหมือนไข่จำนวนเท่ากัน นำใส่ชาม หรือโถที่มีลักษณะมงคล วางไว้ในทิศนั้นๆ ทั้งปลายทางและต้นทาง เพียงเท่านี้ ก็ช่วยลดพลังงานที่ไม่ดีลงไปแล้ว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ